สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกครับ รอบที่ 2 ครับ เรามาเขี่ยดินเก็บงานครับ เริ่มมาเก็บงานขอบสระครับ ที่นาบ้านดงเย็นครับ
จักแสนวิวแล้วเดี๋ยวนี้
30,000 กว่าครับ
โอ้ แน่นอนครับว่า
ลองเข้าไปเบิ่งครับ 5,000 6,000 คนครับ ครับ เขาเจ้าจะเลือกเบิ่งเอาไหมครับ เลือกแต่ละคลิปไหมครับ คลิปอันไหนคือจังสิคนสิสนใจนะครับ ครับ
ของเขานี่เป็นตาวิทยาทานให้เขาอยู่นี่ ถ้าเป็นดินทรายดูเอาว่า
ดินถล่ม เขาเจ้ากำลังให้ความสนใจหลายครับ เพราะว่าเขาเจ้าส่วนมากคนจะสนใจรถขุด เขาเจ้าจะเข้ามาสอบถามไหมครับ ว่ามันใช้งาน มันเฮ็ดงานได้ไวบ่ จังซั่นจังซี่นะครับ เพราะว่าคนจะออกหลายครับ
บอกกันได้เฮ็ดไปนำโคกหนองนา
ครับ
กับบ้านโมเดิร์น
ครับ
2 ล้าน 3 ล้านวิว
ครับ แม่นครับ
แม่นบ่นี่
ครับ กระแสกำลังมาแฮงครับ เฮ็ดโคกหนองนานะครับ
แจกกัน
เอาอัน มันมีอันนั้นนี่ครับ บ้านอ้อมก่อเขาลงรายชื่อโคกหนองนา 3,000 บาทครับ แค่ 3,000 เลยครับ 2,500 บ่ครับ เขาเฮ็ดเป็น
มันลึก 2 เมตร
ครับ
นับผีพร้อมเป็นสามว่าซั่น
โอ้ 2,500 บ่ครับ
พวกนางได้ 3,600 คิว
โอ้
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียงเลย เขาจะมาดูแลให้ 7 ปีว่าซั่น
มันดูแลพร้อมครับ
ลูกพี่นี่ตัวเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ โทรมาหาเราอยู่ โอ้ย หาแมคโครใส่นอแล้วว่ะ
วางท่อบ่ครับ
เลื่อยมาหน่อยเฮ้ย เลื่อยมานะ เลื่อย
<laughs> บ่คักใจ
โอ้ย มันต้องใส่ท่อนะเฮ้ย ต้องใส่ท่อก็ได้ปานนี้แหละ
ไหลลงเบิดแล้วครับ
น้ำมาปีแล้วบัด
ครับ ออกเป็นเวิ้งเลยเหรอครับ แต่ว่าน้ำจนออกบ่อ ดินถล่มเลย ดินสไลด์เลย
ร้อน ใจร้อน
ท่านเลี้ยวอยู่เนี่ย ขวดท่านเลี้ยวอยู่น่ะ
แล้วยังวะ พัก
เดียวเลยเดียวไปอีก
มันต้องที่
ก็ดีแล้วครับ
สองท่อพอดี โอ้ยมาตัดอหย่างเนาะญาติผู้พ่อเกิน
กินข้าวแล้ววะ กินข้าวแล้ววะ กินข้าวแล้ววะมือจก
อ้างลูกพี่บ่เอามาให้ ลูกพี่ก็บ่ดูดำดูดี
ดีแล้วอยู่ก็ <laughs> ปล่อยให้อยู่กินกับเจ้าของน้าไปเลย
ว่าท่านเขาว่าสูง
เที่ยวประตูลง
กำลังวางท่อครับ วางท่อกลัว ดินสไลด์ครับ
อ้าวทั่วกัน
ครับน้ำออกบ่อเลยครับขุดลึกได้มากมากเลยครับ
เอาก่อนเนาะ
น้ำจนออกบ่อครับ สวยงามมากครับ นี่กำลังวางท่อครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ช่องมือจกของเรานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ กำลังจะเขี่ยดินปกท่อครับ <laughs> ถ้าใครสนใจติดต่อก็ได้ครับ 089 0958360942 ครับ สอบถามได้ครับ
ยับรถมาไถมานี่เฮ้ย ปาดเข้ามา ทางปาดเข้ามาเลย ปาดเลย
กำลังจะถมท่อครับ
โค้งไปเลย โค้งครับ ทางโค้งเนาะ
โอ้ จกฝั่งพุ้นใส่รถ บ่ฝั่งพุ้นใส่รถ
ตัด
<laughs>
ไปนอนลงแบบนี้ เนี่ยให้แค่
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ พื้นที่นะครับ ขอบคุณมากครับ